สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ยายดวงมาแล้ววันนี้มาสาย วันนี้มาสายสักหน่อยนะคะ มัวแต่ให้ข้าวหมามั่งอะไรมั่ง ให้ข้าวหมา หน้าบ้าน วันนี้ยายมาสายเนาะ อาคุงยายมาสาย โอ้ยสวัสดีค่ะสายลมบ่าวจิต คนแรกเหมือนเดิมน่ารักจริงๆเลย น่ารักมากๆ ให้อาหารเป็ดหรือยัง อาหารเป็ดอาหารไก่ เพิ่งอาบน้ำเสร็จยาย ปะแป้งขาวเลย <laughs> ร้อนโอ้ยสวัสดีค่ะมาม่าเอลี่ <laughs> หมวยลี่หมวยลี่ หนูคนที่สองโอ้ยเก่งมาก เอลี่เหรอเอลี่หรือว่ามาม่าเนี่ยที่พิมพ์เนี่ย love หนึ่งอุ้ยสุดยอดมากสายลม thank you ขอบคุณนะคะสายลมที่กด love ให้ อาบน้ำเสร็จก็มานั่งไลฟ์เลย เอาอีกสักหน่อยก่อนไม่อิ่ม กินหอยไหม สายลม love love โอ้ยขอบพระคุณมากจ้าสายลม เอฟ ซี ตัวยงค่ะ <laughs> กินหอยกันไหม กินหอยไหมสายลม เบอร์รี่กินหอยไหมลูก เอลลี่กินหอยไหมคะ แปรงฟันเสร็จแล้วก็กินเลย <laughs> ดูดไว้ก่อน อมหอยไว้ก่อน กินหอยยังไงคะ ไง หอยเป็นถุงแบบเนี้ย จะหมดแล้ว หอยแข็ง หอยลอย <laughs> ทาแป้ง สายลมกินข้าวหรือยัง แต่เอลี่กินแล้ว ว่าไงคะ ว่าไงคะหมวยลี่ หมวยเอลี่ ว่าไงลูก ทานแล้วครับ อืม ก็สี่ร้อยกว่าคนนะ สี่ร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยสามสิบประมาณนั้นนะ เราไม่ถึงห้าร้อยใกล้แล้ว เดี๋ยวเบาเบาจิตจะไปเกณฑ์เพื่อนๆมา กดติดตามให้ <laughs> นี่เพื่อน เพื่อนสายลมก็มากดติดตามให้เยอะแล้ว ที่ช้าเพราะหนูไม่พิมพ์เร็ว เอลี่ใช่ไหมลูก เอลี่พิมพ์ใช่ไหมคะ หืม อ๋อ เอลี่ <laughs> อะไรมีคนสัมอะไรอ่ะ ยายใครโทรมา <laughs> อ๋อ ยายเดือนโทรมา หนูได้ยินด้วยเหรอลูก แต่ยังไม่ได้รับ เพราะยายเพิ่งขึ้นไลฟ์ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จค่อยรับ <laughs> เอาสักครึ่งชั่วโมงพอวันนี้ จอดไว้นะครับ ยายได้เลยค่ะ สายลม ตามสบายเลยค่ะ ต้องไปให้อาหารเป็ดใช่ไหม หนังลอก ตามสบายนะคะ สายลม